สบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบกับเฮาอีกแล้วพี่น้อง ในบ่าวสะหวัน Channel เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวสะหวันจะพาพี่พาน้องมากินข้าวปุ้นแจ่วขีงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็สิแม่นแจ่วขีงของเฮาเด้อพี่น้อง เฮาก็สิมีปลาเผา แล้วก็มีปิ้งไก่ทาปลาแดกเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะแม่นเส้นข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนเนาะ อันนี้ก็สิแม่นผักเฮาลวก จะเป็นผักกะหล่ำบ่ ถั่วงอกบ่ หอมเปรย์ หรือว่าผักชีใบเลื่อยเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา บัดนี้เฮาก็สิมาปรุงขั้นตอนเลยเนาะพี่น้อง เฮาก็สิใส่นี่เลย แจ่วขีง คือว่าโตนี้นี่ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็ใส่น้อย บ่ใส่บ่ได้เลย บ่แม่นปุ้นแจ่วขีง บัดนี้เฮาก็สิมาใส่ผงนัวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ใส่ไปหน่อยนึงเนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมาใส่น้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลนี่จะมีความตัดเผ็ดตัดหวานหน่อยนึง หวานๆหน่อยนึงเนาะพี่น้อง เฮาก็ใส่หน่อยนึง นี่เลยพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็สิแม่นปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ สดๆเลยพี่น้อง ปลาแดกนี่เฮาก็สิใส่ไปหนึ่งบ่วง สองบ่วง สามบ่วงเนาะพี่น้องเนาะ มักหลายก็ใส่หลาย บ่เป็นหยังพี่น้องโตนี้ คันว่าผู้ใดมักน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาได้พี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมาใส่ผักเด้อพี่น้องเด้อ ผักนี่ก็จะเป็น เฮาก็จะเด็ดใส่แบบนี้พี่น้อง ผักนี่ใส่ตามความมักของแต่ละท่านเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิแม่นเป็นกะหล่ำที่เฮาลวกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ใส่ไปเลยพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมาใส่ถั่วงอกพี่น้อง ใส่ถั่วงอกแล้วเฮาก็สิมาใส่น้ำต้มพี่น้อง หรือว่าน้ำฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ใส่ลงไปเลย นี่พอประมาณเด้อพี่น้องเด้อ มักหลายก็ใส่หลายเด้อ เฮาก็สิมาคนบัดนี้นะ ให้เครื่องปรุงเฮานี่นะเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้คนแล้วเฮาก็มาซิมเบิ่ง พอดีแล้วเนาะ บ่พอหยังเฮาก็เติมได้เนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นเฮาก็สิมาใส่ขนมจีนเฮาเลยพี่น้องนี่นะ หรือว่าข้าวปุ้นเส้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮาก็สิมาใส่ มักหลายเฮาก็ใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮาก็ใส่เลยพี่น้อง ก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง นี่ บัดนี้เนาะพี่น้อง ปลาของเฮานี่เฮาก็เอาผักส่วนนี่เลย เป็นซี้น ปลาเผาเด้อ ปลานี่แม่นพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง อันนี้ก็สิแม่นไก่พี่น้องเอ้ย นี่นะ ไก่ย่างพี่น้อง โอ้โห ปีกไก่ทาปลาแดกพี่น้อง มาพี่น้องมา บ่หลายอย่าห่าง มากินแซ่บๆนำกันพี่น้อง มาพี่น้องมา มาแซบๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ ที่เป็น FC เฮาพี่น้อง มาแซบๆนำกัน บ่หลายยายห่าง ข้าวปุ้นแจ่วขีงนี่นะ เป็นข้าวปุ้นที่แบบ อีกแบบเมนูหนึ่งที่แบบคนลาวมักกินเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา แซ่บคักพี่น้อง ของกินขึ้นกับผู้มักพี่น้องเอ้ย แซ่บคักพี่น้อง นัว นัวปลาแดก ใส่ไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ อื้อหือ นี่ แซ่บๆพี่น้อง ปิ้งไก่ทาปลาแดก ใส่เข้าไปอีกผัก มักกินผักก็ใส่ผักเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเด้อ นี่ ใส่ไปเลย ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย แจ่วขีงเนาะพี่น้องเนาะ แจ่วขีงนี่เพิ่นจะตำขิงกับหมากเผ็ดใส่นำกันเด้อพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง ດົນໆເຮົາຈັດເທື່ອໜຶ່ງ. ບໍ່ຄ່ອຍມີເວລາເນາະ.